สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้นะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ สำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้ว ก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องค่ะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่องตรวจสอบแล้วไม่ได้สิทธิ์ ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะคะ สำหรับโครงการเราชนะ เป็นโครงการที่รัฐบาลสนับสนุนวงเงินช่วยเหลือค่าครองชีพสูงสุด 7,000 บาท โดยเปิดลงทะเบียนไปจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ในเวลา 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มนะคะ ทั้งประชาชนและร้านค้าด้วยค่ะร้านค้าลงทะเบียนได้จนถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถเข้ามากดลงทะเบียนที่หน้าเว็บไซต์เราชนะ .com ได้เลยค่ะ สำหรับผู้ที่เมื่อวานเป็นวันแรกในการเปิดให้ตรวจสอบสิทธิ์นะคะ สำหรับผู้ลงทะเบียนใหม่ ซึ่งแน่นอนว่ากลุ่มที่ 3 เป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนใหม่ เมื่อตรวจสอบสิทธิ์แล้ว พบว่าไม่ได้สิทธิ์สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ ตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ไปจนถึง 8 มีนาคมค่ะ ก็เรียกว่าเป็นเวลา 1 เดือนเต็มๆนั่นเองค่ะ สำหรับสิทธิ์ของการช่วยเหลือรายสัปดาห์นะคะ ระยะเวลาโครงการ 29 มกราคม ถึง 31 พฤษภาคมค่ะ เราจะมาดูรายละเอียดทบทวนกันนิดนึงนะคะ ว่าแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มในการรับเงินช่วยเหลือ กลุ่มผู้ได้รับสิทธิ์ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับเงินช่วยเหลือค่าครองชีพ เพิ่มจากปกติ 675 บาท หรือ 700 บาท ทุกวันศุกร์ค่ะ ก็เริ่มกันมาตั้งแต่ 5 กุมภาพันธ์แล้วนะคะ และที่สำคัญรับสิทธิ์ช่วยเหลือผ่านบัตรสวัสดิการให้ใช้ซื้อสินค้า ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถเลือกใช้วงเงินสิทธิ์เราชนะเท่านั้นนะคะ เขาก็จะมีแยกไว้ให้ชัดเจนในแอปถุงเงินนั่นเองค่ะ สำหรับ กลุ่มผู้ได้รับสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังก็เช่นเดียวกันค่ะ วันแรกนะคะ จะได้รับสิทธิ์ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์จำนวน 2,000 บาท จากนั้นก็จะได้รับทุกวันพฤหัสบดีอีก 1,000 บาท ไปจนครบจำนวนสิทธิ์ 7,000 นั่นเองค่ะ ก็สามารถกดใช้สิทธิ์ผ่านปุ่มเราชนะในแอปเป๋าตังได้เลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ใช้ได้ที่ร้านค้าทั้งหมด 4 รูปแบบ 4 ประเภทด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นร้านธงฟ้าที่มีเครื่อง EDC หรือว่าเครื่องรูดบัตรนะคะ ร้านถุงเงินธงฟ้าก็ใช้ได้ แล้วก็ร้านคนละครึ่งก็ใช้ได้ และร้านเราชนะก็ใช้ได้อยู่แล้วค่ะ ทั้งหมด 4 รูปแบบด้วยกันนะคะ ต่อมาค่ะ เมื่อเช็คสิทธิ์เราชนะแล้ว ถ้าไม่ได้รับสิทธิ์จะต้องทำอย่างไร แน่นอนค่ะว่าเริ่มเปิดให้ตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์เราชนะได้ตั้งแต่เมื่อวานเป็นวันแรกนะคะ และต่อเนื่องไป เพราะฉะนั้นสำหรับกลุ่มประชาชนที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลของแอปเป๋าตังก็คือเป็นผู้ที่เคยมีโครงการคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันอยู่แล้วนะคะ เคยได้สิทธิ์2โครงการนี้มาแล้ว ก็แสดงว่าต้องมีแอปเป๋าตังใช้งานแล้วแน่นอน 5 ขั้นตอนในการเช็คสิทธิ์เราชนะค่ะ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่เว็บไซต์เราชนะ .com ขั้นตอนที่ 2 คลิกคำว่าตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ที่ปุ่มสีน้ำเงินนะคะ จากนั้นกรอกข้อมูลส่วนตัวและชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนกรอกข้อมูลเทคค่ะ ขั้นตอนที่ 3 กรอกข้อมูลส่วนตัว ชื่อสกุล เลขบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิดให้ครบถ้วนค่ะ ขั้นตอนที่ 4 กดตรวจสอบสถานะ และขั้นตอนที่ 5 ระบบจะแสดงสถานะว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่ ถ้าหากว่าคุณไม่ได้รับสิทธิ์ ระบบก็จะแจ้งเหตุผลให้ทราบด้วยค่ะว่าไม่ได้รับสิทธิ์เพราะอะไร ตามที่ฝ้ายเคยทำคลิปให้ดูก่อนหน้านี้นะคะ ไปย้อนดูคลิปก่อนหน้าได้นะ ผู้ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติ และได้รับสิทธิ์เราชนะ จะได้รับโอนวงเงินสิทธิ์ครั้งแรก วันที่ 18 กุมภาพันธ์จำนวน 2,000 บาท และก็จะได้รับเพิ่มเป็นรายสัปดาห์ทุกวันพฤหัสบดี สัปดาห์ละ 1,000 บาท จนวงเงินสิทธิ์ครบ 7,000 นั่นเองค่ะ กรณีที่ตรวจสอบแล้วไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติ กระทรวงการคลังเขายืนยันนะคะว่าสามารถทบทวนสิทธิ์ได้ ที่เว็บไซต์เราชนะ .com ค่ะ ทบทวนสิทธิ์ได้ถึงวันที่ 8 มีนาคมนี้นะคะ และสามารถตรวจสอบผลการทบทวนสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์เราชนะด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โดยกระทรวงการคลังเขาจะนำข้อมูลไปคัดกรองคุณสมบัติใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ และครั้งนี้จะถือว่าผลการพิจารณาทบทวนสิทธิ์เป็นอันสิ้นสุดนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้เข้าร่วมโครงการเราชนะ โทรหมายเลข 02 273 9092 ค่ะ 02 273 9092 ต่อไปที่ 3250 3423 3424 และ 3425 ค่ะ และ call center กรุงไทยจำกัดมหาชนก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 02 15 ตัวและ 4 2 ตัวค่ะ 02 15 ตัว 42 ตัวจำง่ายๆนะคะ ก็เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่ได้ตรวจสอบสิทธิ์ก็รีบเข้ามาตรวจสอบสิทธิ์ที่หน้าเว็บไซต์เราชนะ .com ให้เรียบร้อยค่ะ ถ้าผลผ่านก็สบายใจแล้วก็รอที่จะทำยืนยันตัวตนต่อไป ตอนนี้ยังทำยืนยันตัวตนไม่ได้นะคะ อีกไม่กี่วันภายในสัปดาห์นี้อาจจะมีวันที่จะระบุให้ชัดเจนว่าจะสามารถเข้าไป ยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังได้วันไหนต้องติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเข้าไปทำก็ไม่สามารถทำได้ หลายคนก็จะหงุดหงิดเปล่าๆนะคะ เพราะฉะนั้นต้องติดตามกันละกัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ